นิทานเรื่องไก่ได้พลอย ในขณะที่พ่อไก่ตัวหนึ่งกำลังคุ้ยเขี่ยหาอาหารให้ตัวเองและแม่ไก่อยู่นั้น มันก็ขุดเจอพลอยเม็ดหนึ่งเข้า ถ้าเป็นคนอื่นมาเจอพลอยนี้ เขาก็คงมองว่ามันมีคุณค่า และนำไปเป็นสมบัติ แต่สำหรับฉันแล้ว มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย เทียบกับข้าวเมล็ดเดียว ไม่ได้ด้วยซ้ำ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสำหรับบางคนของมีค่าบางอย่าง อาจไม่มีคุณค่าอะไรเลย